สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ นายรัชนนท์กันเพียงครับ เป็นนักแสดงครับผม
ผมน็อตนะครับ นายธีรภัทร สิทธิชัยนะครับ ผมเป็นนายแบบครับ
วันนี้อยู่ในรายการทำมะดาโลกก็จำนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาเนาะซึ่งมัน
ยังไงอ่ะ
ซึมซับอยู่ในแบบว่าชีวิตประจำวันของเราเลยอะ
คิดว่าเกี่ยวไหมกับการเป็นนายแบบกับศาสนา
มันเกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต
สำหรับพี่รู้สึกว่าตลอดเวลาตั้งแต่เราตื่นมาเลยพอแค่ทำงานอย่างเดียวเงี้ยการท่องจำบทหรือว่าการใช้สมาธิคิดว่ามันก็คือศาสนาแล้วนะ
แต่พูดถึงท่องบทเมื่อกี้นี่คือมันช่วยได้เยอะเลยใช่ไหม
ช่วยได้เยอะมากตอนนี้ร้อนละ ไปกันครับ โหน็อตเตะตามมาแต่ไกลเลยนะตอนแรกคิดว่าเป็นผ้าเนี่ยพระอนัตตา
พระอนัตตา
วิษณุพงษ์หนูนันแต่อยากรู้เหมือนกันว่าความหมายแท้จริงมันคืออะไรลองสแกนได้ไหม
มันคืออะไร
พระอนัตตา
ดีเทลเยอะมากเลยอะ
ผลงานชิ้นนี้สร้างจากความเชื่อที่ว่าไม่อาจซ่อนสิ่งใดได้จากปัญญาครับ
มันก็จะซ่อนจากเราไม่ได้
มีบริบท อธิบายหากกระทำความดีแล้วไม่มีใครรู้บุญจะเกิดไหมแล้วถ้าหากมีผ้าคลุมองค์พระพุทธรูปพระจะยังเป็นพระอยู่ไหม
พระจะยังเป็นพระอยู่ไหมแล้วอะไรคือพระล่ะความหมายของพระคืออะไร
ตอบคำถามเลยคำถามผมยิ่งงงไปอีก <laughs> ก็เหมือนว่าสิ่งใดที่เป็นยังไงไม่ว่าจะโดนคุมหรือโดนปิดบังด้วยอะไรก็ยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่ประมาณนั้น หรือเปล่าเข้าใจถูกไหม
ไหว้ไปเมื่อกี้ก็คือ
พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ พระธาตุของพระโมคคัลลานะ
ของผมก็เป็น
พระสารีบุตร
พระสารีบุตรใช่แล้วก็สาวกนะ
พระสาวกทั้งหลาย
ต่างๆทุกทีเราไปไหว้แบบพระธาตุอย่างเงี้ยพี่ขออะไรปะ
ส่วนใหญ่ก็ขอพรนะร่ำรวยมีเงินทองหรือแบบสุขภาพดีในคนครอบครัวสุขภาพดี
ใครคือผู้รับอะผู้รับสารจากเรา
ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าที่เราแบบขอพรถึงอะไรเงี้ย
เคยไปขอครั้งหนึ่งเคยแบบว่าขอให้สอบผ่านบนว่าถ้าสอบผ่านผมจะขยันขึ้นเขาเข้าตัวเองอย่างเดียวเลยคือไม่ให้เขา <laughs>
อ่ะ โอเค ไม่สรุปว่าผ่าน
ไม่ผ่าน
อ่ะ
ก็ผมไม่ได้
ก็ไม่ขยันเหมือนเดิม <laughs> สรุปสำเร็จไม่รู้แต่เราได้แบบได้ขอและได้เหมือนบอกเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยมันเป็นการบอกตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับผมว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จก็อยู่ที่ตัวเราด้วยใช่ถ้าเราไม่ทำไปเลยมันก็คงเป็นอย่างที่เราขอพรไม่ได้
ใช่ใช่ อยู่ที่ตัวเราใช่ มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงศรัทธาเนาะแรงเชื่อมั่นที่จะนำพาให้เราอะแบบว่าควบคู่กันไป
แต่โดยรวมมันถือว่าเป็นแรงที่ positive
เพราะว่าเรา
บางทีอาจจะลืมไปก็ได้ครับว่าขอ <laughs> เพราะอาจจะขอหลายที่ก็ได้
<laughs> เคยมาใช่ไหม
<laughs> ไม่ fail ไม่ fail เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้เท่านั้นอะไรเงี้ย
ทำวันนี้ดีที่สุดใช่ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำทานนะครับ
เรียกว่าเป็นหนึ่งคำสอนของศาสนาพุทธที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ควรทำไปดูอะไรฮะ
เพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้โลกใบนี้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
<laughs> แต่เราไม่ได้นัดกัน
หน้านะพี่
ได้อะ
หน้าให้อาหารปลาก็เมื่อกี้เราเพิ่งให้ไง
โอเค
พี่มีความคิดยังไงเกี่ยวกับการทำทาน
บางคนก็ให้คนอื่นเพื่อแบบ หวังที่จะให้คนอื่นเขาตอบแทนกลับคืนมาอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนก็ให้เพราะแบบตัวเองสบายใจตัวเองมีความสุขที่อยากจะให้จริงๆอะไรเงี้ย
ครับ รูปแบบเนี้ยที่เราให้ไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้ที่รูปแบบให้แล้วสบายใจเหมือนกับให้ศีลให้ทานรู้ส ึกว่าทำแล้วเราดีใจ
จิตใจปลอดโปร่ง
วันนี้ก็เป็นวันที่ดี
ไม่ต้องคิดอะไรเราแค่แบบให้แล้วมันก็สบาย
ผมเป็นคนที่พูดง่ายๆก็คือให้ในที่นี้หมายถึงว่าให้กับความรักผมสามารถพูดผมรักนะครับกับทุกคนได้เลยบนโลกนี้โดยที่ผมไม่หวังอะไรเลยคุณจะไม่ตอบกลับผมก็ไม่เป็นไรแต่ผมเต็มใจที่จะอยากสร้างสรรค์แบบว่า
ให้
สิ่งเล็กๆน้อยๆในโลกเนี่ยอยากให้มันดูงดงามขึ้นการให้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากการให้ด้วยความหวังหรือว่าให้ด้วยการ
ให้ด้วยความสบายใจ
มาจากใจใช่ครับ
ธรรมะแปลว่าความเป็นจริง เพราะงั้น ศาสนาพุทธที่มีพระธรรมเนี่ยคือพูดถึงความเป็นจริงทั้งหมด ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธที่ฟังพระธรรมแล้วจะเปลี่ยนความคิดไหม คนคนนั้นน่ะมีความเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริง เมื่อฟังพระธรรมเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งหมดที่มันขัดต่อหลักความเป็นจริง ก็จะทำให้ตัวเองไม่ทุกข์ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความจริงเนี่ย แล้วเราเดินสวนทางกับความเป็นจริงเมื่อไหร่เราจะทุกข์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจความเป็นจริง เราก็จะไม่ทุกข์
ไหว้พระธาตุขอพรเงี้ยจริงๆเราสามารถขอได้ไหมครับพระอาจารย์
ถ้าเราพูดถึงตามความเป็นจริงเราขอได้ไหม
ก็น่าจะขอได้หรือเปล่า
ก็ขอได้แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เราขอแล้วใครเป็นผู้ให้ นี่เราหาคำตอบไม่ได้เนาะ
ใช่
เพราะงั้นตามความเป็นจริงเนี่ยมันต้องหาคำตอบได้
หาไม่ได้
ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราขอทั้งหมดเนี่ยเราต้องใช้ความเพียรพยายาม ถูกไหมใช้ความอดทน ใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงแสดงธรรมเรื่องของความเพียร ทรงแสดงธรรมเรื่องอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะ อันเนี้ยถ้าเราได้ศึกษาเราก็จะรู้ว่าทุกอย่างที่จะได้มาไม่ได้เกิดจากการขอ ก็ต้องเกิดจากตัวเราเอง เกิดจากการคิดการพูดการกระทำที่มันสมเหตุสมควรสมผลต่อ สิ่งที่จะได้รับ นี่ก็เป็นความเป็นจริงอยู่แล้ว
ความเป็นจริง สรุปเหมือนเราไปขอพรก็เหมือนเราขอตัวเอง ให้พยายามให้ไปถึง
พระ
สิ่งที่เราขอ
อาจารย์อยากให้เหมือนกับการขอพรเนี่ยเป็นการเหมือนกับตั้งใจให้มั่นคงที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดี
เหมือนตั้งเป้าหมายประมาณนั้นไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่เป็นเหมือนกับการพูดกับตัวเองว่าเราจะมีความเพียรไปถึงอย่างนั้น แทนที่เราจะบอกว่าขอสิ่งนู้นขอสิ่งนี้ ขอให้เรามีกำลังไหมขอให้เรามีความเพียรขอให้เรา เดินในทางที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ประสบผลสำเร็จ พระอาจารย์ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมสงสัยนะเห็นรูปปั้นเนาะก็เป็นพระเนี่ยแหละฮะมีเยอะมากเลยคำถามก็คือว่าอันไหนมันคือที่เป็นแบบว่าเป็นพระจริงๆอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเราไหว้องค์นี้แล้ว
พระพุทธรูป
แบบว่า มันคือเขาจริงๆเพราะว่ารูปปั้นแบบเยอะมากเลย
พูดถึงรูปปั้นพระสงฆ์หรือรูปปั้นพระพุ
หรือว่าพระพุทธรูป
ทธรูปนะเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ศาสนาพุทธพระอาจารย์อยากให้เข้าใจว่าหลักสำคัญที่สุดคือเราพูดกันถึงเรื่องจิตใจ เวลาที่เรากราบพระเนี่ยพระพุทธรูปโดยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสื่อให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะงั้นพระพุทธรูปองค์ไหนก็กราบได้ ถ้าในขณะที่เรากราบ เรานึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปไม่มีจริงไม่มีปลอม ถ้าเป็นพระพุทธรูปแล้วบางคนบอกว่าต้องเบิกตาต้องเบิกเนตรต้องไปทำพิธี พระอาจารย์จะบอกทุกคนว่าพระพุทธรูปกราบได้หมด เพราะจุดตั้งต้นอยู่ที่ใจของเรา ให้ปลุกเสกมายังไง ถ้าตอนที่กราบเราไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร
ก็ไม่
ถ้าใจเรามีความนอบน้อมจิตเราก็สงบก็เป็นกุศลก็แค่นั้นเอง
ทุกวันนี้ผมว่าคนเราห่างจากศาสนามากๆเลยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดว่าศาสนามันยังจำเป็นอยู่ไหมหรือว่าเรายังต้องพึ่งศาสนาอยู่ไหมพระอาจารย์มีความเห็นไหมครับว่ามันเป็นยังไงครับ
จริงๆพระอาจารย์ว่าศาสนาเขาก็อย่างศาสนาในกาลนี้ไม่ได้มีอยู่ตลอดไปเนาะก็จะมีอายุอยู่แค่ 5,000 ปี ถามว่าศาสนามีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของคนไหมตราบใดก็ตามที่คนยังเป็นทุกข์และยังแสวงหาทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงนะศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธซึ่งพูดเรื่องทุกข์และทางพ้นทุกข์ก็ยังเป็นทางเลือกอยู่เนาะสำหรับคน ส่วนคนจะเลือกหรือไม่เลือกก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ แล้วแต่
ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ ก็เป็นสิ่งที่ ท่านทรงแสดงเรื่องความเป็นจริงเพื่อให้เราเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้บังคับด้วยเนาะแต่หลายๆคนก็แสวงหาทางพ้นทุกข์โดยวิธีอื่น ใส่เครื่องรางของขลังใส่ อะไรต่ออะไรที่มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ชั่วคราว แล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัย แต่สังเกตว่าคนที่เข้าใจในพระธรรมจะไม่มีเปลี่ยน
ติดตามกันด้วยนะครับ ทำมะดาโลกก็จำนะครับ
ทำอะไรก็ได้ที่ธรรมดาแต่โลกต้องจำแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนพวกเราสองคนนะครับฝากติดตาม IG ผมด้วยแล้วกันนะครับnonn_rk ครับก็เร็วๆนี้จะมีผลงานซีรีส์2เรื่องนะครับ Gap the Series แล้วก็ Love Syndrome ครับ
ตัวผมนะครับก็จะเป็น KNOT นะครับธีรพัฒน์นะครับ อันนี้คือช่องทาง IG นะครับ แล้วก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ bio ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับหลาย ๆ ช่องทาง ทุกคนสามารถไปติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็เร็ว ๆ นี้ก็จะเดินทางไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศนะทุกคนก็สามารถติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัว
ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ